องนะฮะปรากฏว่า ผมก็ดื้อผมเครื่องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยนะครับเขาต้องให้ผมเถียงเถียงกับหมอเข้าใจไหมหมอพูดผมเถียงผมเก่งขนาดไหนหมอบอกว่าไม่เจาะก็ไม่เจาะดื้อ ยังไงก็ต้องเจาะเช้าขึ้นมาหมอประจำของผมเนี่ยมาจริงแล้วก็บอก พยาบาลรอบเช้าว่าพี่เตรียมเครื่องมือเจาะอกเตียงไหนต้องเจาะอกนะพี่นะเตียงสิบเก้ากูว่าเลยถ้ากูยอมอีตุ๊ดตูดบานเนี่ยกูตายไปแล้วเรียบร้อย มันเสี่ยงไหมนี่แหละครับคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นผมก็เลยเรียกทนายมา เล่าให้ทนายฟังทนายถามผมว่า อาจารย์จะเอาเรื่องไหม เฮ้ยเอาเรื่องได้เหรอเขายังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นถ้าจะเอาสักอย่างเรื่องอะไรจะเอาไม่ได้ คดีไหน ทำให้คนไข้ที่มีคุณภาพต่อสังคมต้องมีหัวใจอันห่อเหี่ยวแม่งเสือกเอาคดีนี้ขึ้นมา เร็วมากเลยทนายมันคือคะแนนแต่ทุกอย่างที่มันพูดเนี่ยเราก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกเรื่องมันผ่านไปแล้วนะความเสี่ยงมันเกิดขึ้นได้ตลอดเช้าขึ้นมาเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยอย่างน้อยมีเสี่ยงเรื่อง operation เรื่องการปฏิบัติงาน เวลาเราจะออกไปปฏิบัติงานเราก็เสี่ยงหรือข้อความที่เราส่งให้กับคนฟังมันก็เสี่ยงเช่น มี พนักงานรปภโง่ๆคนหนึ่ง บอกผมว่าอาจารย์ไม่ไปหาแล้วหมอฟันมหาลัยอะทำไม ให้ผมอะ แปรงฟันขึ้นขึ้นลงลงผมก็เดินขึ้นบ้านเดินลงบ้านมันไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลยกูว่าแล้วก็เลยไปบอกคุณหมอคุณหมอคนไหนสั่งรปภก็มีหมอที่ประจำนะทำไมเหรอคะอาจารย์อาจคะคุณหมอรู้ไหมมันเดินแปรงฟันชั้นบนชั้นล่าง เมียมันก็ถามว่าเหตุยังมึงเดินจากสันแล้วเออมันก็เลยบอกว่าหมอสั่งให้เวลาแปรงฟันให้ขึ้นบนลงล่างเพราะธรรมดามันแปรงอย่างนี้ พอแปรงอย่างนี้พักความเสี่ยงเกิดขึ้นคือเหงือก ก็บอกใหม่นี่ยังมีโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลหนึ่ง ป้า มาเอายาเนี่ย อ่ะเดินย้อนไปช่องสาม แล้วโรงพยาบาลนี้อยู่ อยู่อีสาน เภสัชกรเป็นคนภาคใต้ภาคกลาง ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมป้าไม่ไปสักทีเบิร์นออกไปดูปากกำลังรำอยู่รำอยู่ป้าทำไมทำงั้นเอ้าก็มึงบอกมึงย้อนแน่ภาษาย้อนภาษาอีสานแปลว่าลำ ใช่ไหมครับ พยาบาล เออช่วย move หน่อยนะคะ จบจากรังสิตไปประจำอีสานช่วย move หน่อยนะคะ คนที่อยู่ห้องอีสานคนที่อยู่นั่งตรงนั้นรอนะทุกคนลงกับพื้นแล้วก็หมอบกันใหญ่เลย พยาบาลก็ตกใจป้าทำไมทำงั้นเอ้าสูก็สูบอกว่า move เนี้ยก็ move เนี้ยหนูให้ move move กับ move มันใกล้กัน นึกออกไหมครับเหมือนกับปลาไหลเนี่ย ปลาไหลเนี่ยฝรั่งเรียกว่าเอียว อีสานเรียกว่าเอียวมันใกล้กันแล้วคนอีสานไปเมืองนอกก็บอกว่าโอ๊ยอาจารย์ฝรั่งมันบอกมีคำว่าปลาไหลมันเอากับเข้ามาใส่เด้อ คนเราเนี่ยนะครับเวลามาสื่ออะไรออกไปต้องสื่อให้ฝ่ายตรงข้ามรู้เรื่องอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอะไรเป็นอะไรในชีวิตดังนั้น ในเมืองนอกเนี่ยตอนนี้อเมริกากำลัง crisis communication ด้วยวิธีการกระทำเช่น วันนี้ถ้าใครไปอเมริกากับผมจะไม่ได้ไปดูเทพีเสรีภาพแล้ว เพราะอัลบามาบอกว่าไม่คุ้ม อัลบามาสื่อทางอ้อมเลยครับว่าหยุดการท่องเที่ยวไม่ขายบัตร คนลาวประเทศลาวที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยมันแค้นมากเลยนะ มันบอกโอ้ยอัด คอยเก็บเงินมาเป็นแสนปี เพื่อสิไปเบิงยาหัวหนามผมก็เอ๊ะอะไรว่าหญ้าหัวหนามปรากฏว่าคนประเทศลาวเนี่ยนะครับเรียกเทพีเสรีภาพว่าคุณย่าเพราะเป็นผู้หญิงส่วนหัวอีแหลมๆนี่มันมีหนามเลยเรียกว่าหญ้าหัวหนาม บังเอิญผมเป็นคนเลวเพราะผมเคยทำงานให้กับองค์การสหประชาชาติประจำประเทศลาวผมก็เลยรู้ผมก็เลยแปลตามคำว่ามันคืออะไร เวลาที่เราจะสื่อใน crisis เนี่ยนะครับเราสื่อเราต้องดูกลุ่มเป้าหมายผมยกตัวอย่างให้ คนไทยไปทำโฆษณาในประเทศลาวนะ ห้าห่วงทนหายห่วงเนี่ยคนลาวไม่ซื้อสินค้าเพราะคนลาวไม่มีคำว่าทนหายห่วง คนลาวมันมีว่าไส้กระเบื้องห้าห่วงแล้วก็ต้องห่วงมันใช้อย่างนั้นเลยแต่ภาษาโฆษณาบอกไม่ได้อาจารย์ภาษาโฆษณาต้องสั้นง่ายกระชับแต่ลาวมันง่ายกระชับกับมึงไหม ไม่ง่ายไม่กระชับนึกออกไหมครับนะฮะนางบำเลอบนกำปั่นห่อเนี่ยสอนให้กับสายการบินเนี่ยแล้วบอกแอร์โฮสเตสผู้บริหารบอกอาจารย์ขอให้อาจารย์ว่าภาษาท้องถิ่นเด้อเอาอีหยังล่ะนางบำเลอบนกำปั่นห่อ พอพูดถึงนางบำเลอนางบำเลอ is something like the กะรีนึกออกไหมครับ นึกออกไหมแต่คำแต่คำว่าแอร์โฮสเตสอันไหนมา motivate กว่ากันแอร์โฮสเตสแต่วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญ เชื่อไหมครับว่า ถ้าท่านเจอผมอย่างผมท่านจะแก้ไขปัญหายังไงผมนั่งทำงานให้กับองค์การสหประชาชาติในมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวก็คือมหาวิทยาลัยดงดกดงแปลว่าป่าดกแปลว่าเยอะดงดกแปลว่าเต็มไปด้วยป่า ยุงและเสือ ผมนั่งเฮ็ดงานอยู่ประมาณสองทุ่มแลงแล้วมีเด็กวัยรุ่นเดินผ่านออฟฟิศผม และก็ถามผมว่าท่านฟังนะนี่คือ Risk Communication สั่งผมถามผมว่า อาจารย์เมาด้วยนะ อาจารย์ บอกผมได้บอก ที่เขาว่าเมืองไทยกับเมืองลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ผู้ใดเป็นพี่ผู้ใดเป็นน้องเว้ามา ตายห่าแล้วกู แล้วผมก็นั่งอยู่ในออฟฟิศคนเดียวแต่ด้วยสัญชาตญาณของคนเก่งอย่างผม ผมนั่งอยู่ในออฟฟิศพอมันเดินมาปั๊บ คือคือพอมันเดินมาปั๊บเคาะประตูลักษณะคนลาวผมก็เลยเดินเลี่ยงๆออกไปนึกออกไหมครับเดินเลี่ยงๆออกไปแล้วก็ไปยืนอยู่ที่ประตูแล้วก็ผลักประตูออกไปแล้วก็สไลด์ตัวเองออกนอกประตูถ้ามีอย่างเกิดขึ้นกูรอด มันต้องมีการสื่อแบบ response และผมก็ตอบเด็กลาวเหล่านั้นว่าเศร้าๆฟังก่อนเด้อหาม ถ้าผู้ใดให้ ผู้นั้นก็เป็นพี่ถ้าผู้ใดหับผู้นั้นก็เป็นน้อง ลาวกลุ่มนั้นบอกเอออาจารย์ก็เป็นอย่างนั้นผมขอเป็นน้องตลอดชีวิต จำไว้เลยนะครับถ้าทำ เอ็ม โอ ยู เมื่อไหร่ประเด็นสุดท้ายที่เขาจะพูดก็คือสำหรับค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับเมืองไทยเลยครับ ตลอดชาตินะครับอันนี้คือความจริงนะดังนั้น risk management เป็นเรื่องที่สนุกมากอะไรก็แล้วแต่มึงเสี่ยงมาเถอะกูพูดได้ทุกเรื่อง ผมบอกตรงๆเลยนะมีครั้งหนึ่งเนี่ย เคยได้ยินว่าปรองดองใช่ไหม มันมีคนขอให้ผมเข้าไปอยู่ในกระบวนการผมบอก no ถ้าฉันทำเพื่อประเทศไทยฉันทำแต่ถ้าท่านทำแล้วฝ่ายใดได้อีกฝ่ายหนึ่งเสียฉันไม่ทำฉันจะทำเพื่อประเทศไทยเท่านั้นเป็นโรคจิตครับพ่อเป็นทหารแม่เป็นครูเนี่ยพี่แหม่มรู้จักดีพี่แหม่มเคยขับรถไปส่งบ้านพ่อเป็นทหารแม่เป็นครูนะครับเลือดทหารกับเลือดครูมันเลยปะทุอยู่ข้างในอ้าวไม่มีใครอยู่สาธารณสุขเหรอน้าเป็นพยาเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์สาธารณสุขไหม สาธารณสุข นะครับอ่าแล้วก็ป้าเนี่ยรู้สึกเป็นชู้กับคุณหมอคนหนึ่งสาธารณสุขไหมอ๋อกูมีสายเลือดทั้งหมดเลยล่ะไม่ต้องห่วงนะครับดังนั้นในต่างประเทศบารักโอบามากำลังสื่อด้วยขบวนการ Paranoid Communication Management คำว่า Paranoid เนี่ย เคยได้ยินคำว่านอยนะ นอยนอยเคยได้ยินใช่ไหมครับอ่าว่าอีนี่นอยจริงๆในเมืองนอกเวลาจะกระตุ้นให้คนตื่นตัวเขาใช้กระบวนการ paranoid เช่น เช่นพรุ่งนี้จะไปสอนกระทรวงศึกษาเนี่ยเรื่องเนี้ยเช่นเฮ้ย มึงไม่ตื่นตัวไม่ได้แล้วนะวันนี้ กระทรวงของเราเงินน้อยนะกระทรวงสาธารณสุขเงินน้อยนะทำให้คนในกระทรวงนี้ตื่นตัวทำงานเขาเรียกพารานอย แต่บางคนเฮ้ยต้องช่วยกันทำนะเงินสาธารณสุขน้อยเอาก็ช่างสิน้อยก็จะทำที่อะไรก็น้อยไม่ต้องทำไรให้รัฐมนตรีทำแต่เพียงผู้เดียว อันนี้เอาตีนเข้าคุกอีกนึกออกไหมครับฉะนั้นพารานอยเป็นเรื่องปลุกไม่ให้ประมาทและประมาทแล้วไม่ให้แล้วไม่ให้ประมาทนะครับปัจจัยสำคัญในการบริหารความเสี่ยงคือสีม่วงการสื่อสารที่สามารถเชื่อมโยงได้วันนี้การสื่อสารของขอขออนุญาตพูดนะเรามันคนรุ่นเก่าถ้าใครรู้ว่าตัวเองไม่ถึงสามสิบปีมีอยู่ในห้องนี้มีไหมใครยังอายุไม่ถึงสามสิบปีมีไหมครับโอ้เยอะด้วยตายแล้วนั้นไม่พูดก็แล้วกันถ้าพูดแล้วเดี๋ยวจะออกห้องไม่ได้ พูดสักหน่อยไหม วันนี้เด็กอายุที่สามสิบลงมาเนี่ยนะการสื่อสารจะเชื่อมโยงไม่ค่อยเก่งยกเว้นคนที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวเท่านั้น นะฮะการสื่อสารเชื่อมโยงได้เก่งผมบอกตรงๆเพราะอะไรครับเพราะว่าสมัยนี้เป็นสมัยที่แบบว่าตัวกูเรื่องของกูเขาเรียกว่ามี generation สำหรับคนที่ทำงานเพื่อสาธารณสุขนะครับผมขออนุญาตพูดคุยอยู่หนึ่งเรื่องเราจะคิดเหมือนกันก็คือไม่ว่าท่านจะเป็นอะไรใครอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่สาธารณะต้องเกิดสุข ดังนั้น the way to communication วิธีพูดหรือวิธีเชื่อมโยงอะไรเนี่ยเราต้องทำให้คนเกิดสุขมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้การสื่อสารที่มีคุณภาพจะเชื่อมโยงกับกลยุทธ์กลยุทธ์คือ how to ครับ how to พ่อเป็นทหารพ่อบอกว่ายุทธศาสตร์การรบมันเป็นยังไงว่ายุทธศาสตร์จนกระทั่งโตแล้วเรียบร้อยก็ถามลูกน้องว่าเด็กๆตอบผมสิว่ายุทธศาสตร์คืออะไรคือสิ่งที่อาจารย์กระทำนั้นเรียกว่ายุทธศาสตร์มันคืออะไรเหรอโกงอาจารย์ที่อาจารย์โกงและสำเร็จนั่นเรียกว่ายุทธศาสตร์อ๋อเหรอค่ะถ้าโกงแปลว่าอาจารย์เสียผลประโยชน์แต่ถ้าอาจารย์ได้ผลประโยชน์เรียกว่ายุทธศาสตร์และ win-win ด้วยกันทั้งสองฝ่ายงานกระทรวงสาธารณสุขของเราจะกลายเป็นงาน win-win ที่ทั้งสองฝ่ายต้องได้นะครับดังนั้นนะครับจิ๊กซอว์ของความสำเร็จในการบริหารความเสี่ยงก็คือจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดการเทคโนโลยีสารสนเทศให้ดีก็คือ information information มีเพื่ออะไรมีเพื่อการตัดสินใจ information หรือข้อมูลมีเพื่อการตัดสินใจน้องไปฉีดวัคซีนนะ อันนี้เป็นคำรีมายที่ดีน้องไปฉีดวัคซีนซะนะเป็นการบ่งบอกว่าถ้ามึงไม่ไปตายแน่มีคำว่าซักเข้ามาตัวเดียวแค่นั้นเอง นึกออกไหมครับเหมือนกับดาราคนหนึ่ง อาจารย์ขาหนูอยากได้น้องเข้ามาทำรายการทีวีอะค่ะ เหรอติดต่อผู้จัดการเขาเลยหนูไม่มีเบอร์ผู้จัดการติดต่อให้เสร็จเรียบร้อย อีกครึ่งชั่วโมงอาจารย์ขา รู้สึกว่าคงจะผิดหวังค่ะไม่ได้เลยเขาไม่ยอม แล้วทางรายการทีวีก็เลยบอกว่าติดต่ออาจารย์อัดดีกว่าเพราะดาราคนนี้เกรงใจอาจารย์อัดเราก็บอกเราไม่อยากให้ผิดระบบผู้จัดการอ่ะไม่เป็นไร เราก็คุยผู้จัดการบอกอ่ะอาจารย์ ก็ให้สามสิบนาทีแค่นั้นไง เธอดาราจะตายเพราะเธอนะ ถ้าเธอเป็นคนบริหารการสื่อสารได้เธอจะไม่พูดคำว่าให้สามสิบนาที เธอจะต้องพูดคำว่าได้สามสิบนาทีเพราะคำว่าให้ มันมีคุณค่าก็จริงแต่คำว่าได้คนรับมีคุณค่ามากกว่าดังนั้น literacy หรือการเขียนการอ่านในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ของสาธารณสุขจึงกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก literacy อ่านออกและเขียนได้สมัยนี้มีสอง literacy อันหนึ่งอ่านออกเขียนได้ภาษาของตนเองอันดับสองอ่านออกเขียนได้ในเรื่องของ ไอ ที จะเป็นระบบสารสนเทศและจะทำให้คนตัดสินใจ ผมไม่เก่งเรื่อง ไอ ที นะแต่มีอะไรจะใส่เข้าไปใน ไอ ที เนี่ยผมบอกเขาได้มนุษย์ไม่มีใครเก่งทุกเรื่อง มันจะต้องผลัดกันเก่ง ถ้าไอ้นี่เก่ง ไอ ที ด้วยคิดเก่งด้วยมันมีอยู่คนเดียวในโลก คนที่คิด Facebook เป็นเด็กที่เก่งมากแต่ทุกวันคนใช้ Facebook ไม่ใช่เพราะคนนี้เป็นนักธุรกิจมาวางแผนให้เด็กคนนี้วางแผนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันมี Facebook แต่ไอ้คนหนึ่งบอกเฮ้ย Facebook อยู่จะอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องใช้กระบวนการดังต่อไปนี้แล้วเขาก็ไปพัฒนามนุษย์จึงต้องเกิดมาอย่างน้อยสองคนเพื่อช่วยกันคิดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราไม่ควรเอามาเลยนะ นี่คือคำที่จะบอกความเสี่ยงและ crisis วันนี้ และเมื่อเช้านี้เข้าไปในเว็บไซต์มีภาษาญี่ปุ่นแล้วเรียบร้อยครับมันแปลว่าอะไร literacy ถ้าสมมุติมีภาษาใดภาษาหนึ่งแปลว่าคนชาตินั้นเห็นด้วย เหมือนกับเวลาเราไปเสี่ยงเนี่ยเราไปบริหารความเสี่ยงหรือไปคุยเรื่องความเสี่ยงเนี่ย เวลาเราจะบอกว่ากินปลาร้าไม่ดีเนี่ยเราจะไปพูดว่ากินปลาแดกไม่ดีนะจะบอกให้ กับการที่สูกินหยังแล้วกินปลาร้าบ่อยมันสิมีประโยชน์อีหยังแล้วมันคือหนอนหลาย มันจะมีการได้อารมณ์ มันจะได้อารมณ์ถ้าใครเรียนมหิดลเนี่ยจะรู้ว่าสิบห้าวันก่อนจบปริญญาโทเนี่ยมหาวิทยาลัยจะส่งลงพื้นที่ของผมจะเป็นแผนกวิเคราะห์ภาษาที่เป็นวิกฤตในพื้นที่ สวยเขมรผมพูดเขมรได้เล็กน้อย มีผู้ชายคนหนึ่งตาเหล่ๆเคยจ้างไปทำงานที่เขมรโดยผ่านคนอื่น พอทำเสร็จเรียบร้อยไม่ชอบเราไม่ชอบผู้ชายตาเหล่เป็นผู้นำประเทศเราไม่ชอบโงเห้งมันบอกว่าขี้โกงและเจ้าเล่ห์ เราไม่ได้ว่าใครนะแต่เราไปทำที่เขมร เสี่ยงอีกแล้วกู ทุกอย่างที่ออกจากปากมึงนี่เสี่ยงหมดนะอาจารย์อัดนะนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโนแดมอีโนแดมนี่ก็เพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเป็นหัวหน้าเดินขบวนโนแดม นะไม่ว่ามึงมีเรื่องที่ไหนรังสิตแม่งกูไปตลอดเชื่อไหมครับเมื่อวานนี้เรียกน้องๆการตลาดมาว่าน้อง น้องไปเดินขบวนกันบ้างยังอุ้ยอาจารย์ไปมาแล้วปั๊บปั๊บแล้วเดินขบวนมหาลัยได้อะไร เด็กมันก็คิด อาจารย์หมายถึงอะไรคณะเนี้ยทำพัด พัดนะพัดขอโทษนะครับวี อีสานคนมาวี คณะบริหารธุรกิจทำพัดไว้หมื่นอันเพิ่งแจกเข้าไปห้าพันมึงเอาไปแจกในงานอีกห้าพัน โอ้ยอาจารย์มันจะดีเหรอเราไม่ได้ด่าใครนะเวลาพัดเสร็จก็มาดูอ๋อมหาวิทยาลัยรังสิตรับสมัครตอนนี้อ๋อแค่นี้เราไม่ได้ด่าใคร เราไม่ได้ด่าใครเข้าใจผมไหมเราเป็นนักประชาสัมพันธ์เราต้องฉกฉวยวิกฤตให้เป็นโอกาส อาจารย์มันมีหลายคณะมึงก็ไปแม่งทุกคณะนั่นแหละอาศัยโอกาสนี้ ไอ้คนไหนที่เห็นด้วยคือคือต้องเอาคนที่มีหัวใจนะนะแต่นักการตลาดมันต้องดราม่าวันนี้เด็กๆจะเริ่มเอาพัดไปแจกกันแล้วครับ และทุกคณะบอกยินดีเลยมันมีผลนะมันมีผล เราไม่ได้ด่าใครแต่มันเป็นพัดรับสมัครของเรานะอย่างน้อยมันไม่พักแล้วอยู่กับมือกับตีนเวลาเขามาเก็บขยะอีคนเก็บขยะอาจจะส่งลูกมาเรียนกับเรานะโอกาสมันเกิดได้ทุกโอกาสนะคำนี้ครับคำว่า amnesty เป็นคำที่ใครไม่รู้ไม่ได้แล้วตอนนี้นอกจากเป็นวิกฤตแล้วมันยังเป็นความเสี่ยงอีกด้วยถ้าสมมติใครกระทำอะไรต่อไปอันได้แก่ตรงนี้มันอาจจะมีอันเป็นไปนะนั่นคือคำปฏิญาณนะครับนะเห็นไหมครับอันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเพิ่งเซฟมาเมื่อเช้านี้ดารงดาราออกมาแล้วก็ใช้สื่อดังนั้นวันนี้สื่อไอทีจึงกลายเป็นสื่อที่รวดเร็วว่องไวแต่ everything jingle bell ในโลกนี้มี yes ก็มี but สื่อไอทีเป็นสื่อที่ดีแต่ เดี๋ยวมีรูปเกี่ยวกับเราเนี่ยนะ แม้กระทั่งเราทำแผลอยู่แค่นี้ กูก็อยากจะทำของกูซื่อๆคือบทสนแม่งเสือกออกไปใน Facebook ได้ยังไง ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันรวดเร็วผมเคยไปบรรยายให้กับ พวกระดับผอ.โรงเรียนฟังมีผอ.ยกมือถามผมอาจารย์ทำไมเด็กเดี๋ยวนี้มันหน้าด้านอย่าว่าเด็กหน้าด้าน อุปกรณ์มันทำให้เด็กกล้าไม่ต้องถึงหน้าด้านหน้าด้านเอาไว้ด่าคนอื่นที่ไม่ยอมออกและไม่ยอมไปไหนเอาไว้เรียกว่าอีหน้าด้าน ผมไม่ได้ว่าใครนะ นะว่าพวกเราเนี่ยถ้าสี่โมงเย็นแล้วไม่เลิกไม่ออกนี่แสดงว่าหน้าด้านแล้วล่ะกูไล่มึงทำไมนะฮะกูไล่ให้ออกแล้วไม่ไปแต่เสร็จแล้วเด็กเนี่ย เด็กไม่ใช่หน้าด้านแต่เด็กเขา egocentric เด็กเขาเป็นตัวของตัวเองมี generation เด็กมีกล้องถ่ายรูปมีโทรศัพท์มี iPad everything jingle bell พอเขาถึงบ้านปั๊บเขาจะเข้าห้องเขาอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์และก็โทรศัพท์เท่านั้น ถามว่ามีพ่อแม่อยู่ด้วยไหมมีแม่คอยชะโงกและเสือกเรื่องของลูกไหม ย่าอย่างลูกเอ้ยอ๋อฮันกาไม่มี ไม่มีใครเสือกเหมือนบ้านผมนะฮะฉะนั้นเด็กพอมันตอบปั๊บมันก็เข้าพอเข้าปั๊บมันเร็วมันเร็ว ไม่แค่โทรศัพท์นี่ยังปลายนิ้วสัมผัสนะ อันนี้แค่ปลายนิ้วยังไม่ทันถูกกับระบบดูดสัมผัสมันเข้าไปเลย enter เลยเรียบร้อย เวลาผมทำ Facebook เนี่ยผมยังไม่ได้แก้ไขเลยมือผมโหลดปั๊บโพสต์ปั๊บมันเข้าไปเลยในเสี้ยวนาทีคนตอบกลับมาอะไรก็แล้วแต่ If you are online ถ้าเราทำอะไรที่เป็นออนไลน์มันจะเสี่ยงต่อตัวเราเพราะภาษามันจะไปทันทีโดยที่ยังไม่ได้แก้ไขแต่ถ้าอะไรเราเขียนด้วยมือส่งต่อๆกันตามหลักประชาสัมพันธ์